สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูลำไยแดงนะครับ ลำไยแดงนะครับ ลูกสีแดง นี่นะครับ เม็ดลีบเลยนะครับ เม็ดเล็กเลยนะครับ นี่นะครับ ลำไยแดงนะครับ เดี๋ยวแกะอีกลูกหนึ่ง นี่นะครับ อ่านี่ลูกหนึ่ง เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เม็ดเล็กเลยนะครับ นี่ครับต้นลำไยแดงนะครับ ลูกดกนะครับ
สนใจต้นพันธุ์สอบถามได้นะคะ ลำไยแดงอินโดนีเซียนะคะ ต้นนี้อายุเกือบสิบปีแล้วนะคะ ดูแลง่ายปลูกง่ายนะคะ ปลูกติดผลทวายทั้งปีเลย ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ